สวัสดีครับผมเจอกันเช่นเคยนะครับพี่ๆคลิปนี้ก็จะเป็น สี่ฮานอยนะครับฮานอยพิเศษนอยปกติ วี ไอ พี แล้วก็พัฒนานะครับ สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆเมื่อวานเนาะฮานอยพิเศษผมให้แปดกับห้าผลที่ออกสี่ศูนย์ศูนย์กับแปดเก้านะครับของเรา แปดเก้าไม่มีเนาะท่านใดเอาแปดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่แปดเก้านะครับมาสายรูดรอบนี้ ฮานอยปกติให้หนึ่งกับสองผลที่ออกห้าสองห้าศูนย์ศูนย์เนาะใครรูดที่สองเข้าไปที่สองห้าตรงๆเน้นๆนะครับพี่ๆรู้นะครับเหมือนไม่มีตัวออกเลยนะครับศูนย์ศูนย์สองรอบนะครับพี่ๆศูนย์ศูนย์สองรอบเนาะ ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออกหกเก้าสามหกเจ็ดนะครับใครรูดที่เจ็ดเข้าไปที่หกเจ็ด ฮานอยพัฒนาให้แปดกับสี่ผลที่ออกหนึ่งศูนย์ห้ากับเอ้ยหนึ่งศูนย์หกกับศูนย์ห้านะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเสียดายนะครับพี่ๆเนาะ ให้เจาะสี่ศูนย์กับแปดศูนย์นะครับเข้ามาศูนย์หกกับศูนย์ห้าอันนี้หลุดไป นะครับ ถ้ารวมตัวรูดก็มาสามรอบหลุดหนึ่งรอบนะครับ แนวทางวันที่สามสิบนะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามา รับชมกันต่อนะครับ สำหรับนะครับ แนวทางพิเศษนะครับพี่ๆ ผมให้ไปที่เลขสามกับเลขเก้า รูดที่เก้า เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าหก สามศูนย์ สามสี่ สามหก สามตัวนะครับสามเก้าศูนย์ ส่วนฮานอยปกติ ปกติได้เลขสองกับ เลขหกนะครับ รูดไปที่เลขหก หกสาม หกสี่ หกห้านะครับ สองสาม สองสี่ สองห้า สามตัวให้ไปที่ สองหกสี่ นะครับผมท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ขอให้มาเด้งๆในตัวเจาะนะครับพี่ๆ วี ไอ พี นะครับอีกหน้า วี ไอ พี กับพัฒนา วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขสองกับเลขแปด รูดที่แปดนะครับ แปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้า สองสาม สองเจ็ด สองแปดนะครับพี่น้องสามตัวนะครับสองแปดเจ็ด ส่วนฮานอยพัฒนานะครับ ให้ไปที่เลขหนึ่งกับเลขห้า รูดที่ หนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งแปดนะครับ ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าแปด สามตัวนะครับห้าหนึ่งหกนะครับ นะครับผมก็จับประมาณนี้นะครับขอให้ ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับก็อยากเห็นอยากเห็นพี่ๆสมาชิกนะครับมีโชคกันนะครับท่านใดมีโชคก็ คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ